แพงเลย
มันเป็นวาสนาที่สุดแล้วของลุงนภา
ใช
โอ้
่
จากไปแบบโอ้ยห้องมันไห้ไม่ได้เบาไรหรอกวะห้องไห้ไม่ต้องซึ่ง
ฟ้าคิดอยากของชีผสมได้กินแล้วเห็นป่ะ นางฟ้ามาโปรดแล้วได้กินแล้ว
อาค่ะค่ะ เบาไรไม่ได้เดี๋ยวดราม่าได้เลย ค่ะ
โอ้ยขอแจ้งหนาบ่ให้นั่นเลยมิตรหนาครับบอกว่าอยู่ว่าหนาครับว่า
โอ้ยอยากจะมารออยากจะน้ำมันว้ายน้ำลายแตก
มันจะในพื้นไปนะบ่เนี่ย
ว่าได้ไปนะคะบอล คันเราแรกนี่กะ
เออมาเลย
เนาะ โอ้ยบอลนี่กัน
เดี๋ยวมาก่อนสันมีคนลงก่อน
อุ้ยก็ดีค่ะแก
สันมีคนลงเยอะๆรถแห่ไหมแม่นบ่รถแห่แห่บ่
อ่า อ่าก็ได้
มันยังบ่เมื่อย
วันนี้
มันยังเมื่อยเดินสาย
แม่รุ่งขึ้นเวที
แต่ว่ามันก็ยังอยู่
ครับผมมาลาด้วยครับผมแฟนคลับเอฟ
อ่าใจว่ามันบ่ได้ใจเลยค่ะบอลเข้าใจบ่ว่าห่วงยายห่วงแม่เราเฒ่าอยู่เดียวฮะเราเปิดยังก็หัวพอโอ้เฒ่าไปเห็นสภาพแล้วทำใจบ่ได้
ซี ครับผม
นั่นล่ะแนวแนวห่วงนี่ลำนั้น แนวมันบ่ได้ทุกอย่างใจก็บ่พอใจดอกจังซี่น่ะ ทำงานก็เลยว่า
อ่ะสวัสดีครับแม่รุ่ง
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เสียดาย บุคลากรที่มีฝีมือนะเสียดายจริงๆเลย ไม่คิดไม่ฝันว่าจะกลับนะเออจะลงมีธุระยังไงมันยังไง
ก็อยากไปดูแลแม่แม่แก่แล้วแกอยู่คนเดียวเวลาย่ำเช้าย่ำแลงบ่ได้หุงข้าวกินเองจังซี่น่ะค่ะก็เลยอยากกลับขึ้นไป
เออ อ๋อ เออ
อยากกลับไปดูแลแม่
แล้วจะกลับขึ้นมาอีกเมื่อไหร่
อันนั้นก็ขอดูสถานการณ์ก่อนเพราะว่าแม่กลางค่ำกลางคืนแม่ก็นอนคนเดียวแบบเนี้ยก็เลยห่วง
เออขอให้ขึ้นมาแล้วกัน เราพี่น้องคนกันนะตั้งแต่แรกอะนะ
ค่ะคิดถึงทุกคนเลย
เออ
คิดถึงค่ะบ่บ่บ่เรียกว่าความคิดฮอดคิดถึงบ่บ่มีมื้อเปลี่ยนดอกยังคือเก่าค่ะยังคือเก่า
อ่า เออ ใจหายเหมือนกันนะ
เหมือนกันเอาเขาพูด
ผมมารู้ตอนหลังใจหายใจหาย
อันนี้ยังพูดไม่ได้เลยยังอยากอยาก
เหรอเออ
น้ำตามันจะคอยจะคออยู่เรื่อย <laughs> เราคิดถึงจริงๆ
อ่าอ่า ไปลาคนอื่นนะแม่ปีโชคดีเดินทางปลอดภัยนะเราก็พี่น้องกันเหมือนเดิม
ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
โอเคนะที่แล้วก็ขอบคุณขนมจีน
จ้าจ้าจ้าคิดถึงโชคดีปีใหม่นะคะ
ทุกสิ่งอย่างอร่อยมาก แล้วขอให้กลับมาไวๆแล้วกัน
รักรักพี่ชายค่ะค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับแม่ปีครับแม่ลุงแม่ลุงโอเคนะสวัสดีครับสวัสดีโชคดี
ค่ะรุ่งนภาค่ะ จ้าจ้า
ครับบรรยากาศดู
พี่ น้องถามเนี่ยหมอลำนี่ ขายไปไหนเนี่ย เนี่ย หมอลำเนี่ยขายไหน หมอลำเนี่ย เนี่ยเท่าไหร่
ก็เดี๋ยวคุยกับบอสไปเลย
ไม่งานที่ งานที่
เขาบอกได้ไป
งานที่ผมจะไป
วันนี้กันเบิดเดี๋ยวนี้ติ้งกับผัวกลับไปแล้ว
ตลาดไทยหนองบัวเนี่ย
จะหาใช่ไหม
ฮะ
จะหาใช่ไหม
เออหาหมอลำ เฮ้ยเท่าไหร่เนี่ยหมอลำเนี่ยกันได้เนี่ย
ก็สามแสนกว่า
เท่าไหร่
ก็แล้วแต่ใกล้ไกลอ่ะสามแสนเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวเดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวแป๊บ โอเคครับนะครับ ดีครับออมครับ ยาวเลยออน
ค่ะ
เป็นไงสบายดี
ฮะ
สบายดี
คะ
สบายดี
สบายดีค่ะป๋า ไม่ได้อยู่จะอยู่แต่ในเต็นท์ค่ะ อากาศหนาว
เออไม่เห็นหน้าเลย
ไม่ค่อยได้ออกมาเท่าไหร่เลยค่ะ ฝากช่องอธิดาลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
ชูใจ
ได้
วันนี้
ไม่ต้องลงแล้วมั้ง ไม่ลงแล้วมั้ง
อุ้ย
อีหมูอีหมู
วันที่หาวันเกิดมาด้วย ที่หาเนี่ยวันเกิดอีหมูไปเอากล่องมาเอยไปเอาโทรศัพท์ไปไอ้ายแน่ที่ท้าเอาไปถ่ายรูปโทรศัพท์ซัมซุงเนอะ
สับซุงสับซุง
มาหัดอ่านก่อน
หยุดบอบ่บอก
อันนี้คือหลายโกโมนี่
ไม่ฮักยังอีก
ไม่ฮักอย่างอ่านมันกันนะจากไทยพีเอ้ย
ขอบคุณแม่ฮักต่างแดน
อ่า
สวยๆรางวัลน้ำใจนะครับ
สกุลมาตั้งแต่พูดเลยติดพี่
สอบมาแล้วบอแล้วนั่นอีหยังนะอันที่พระท่านลงไปอย่างเด็ดสอบสกุลอยู่แล้วนั่นอีหยังแม่ฮักเดนมาร์ก
หวานนี่พอหวานนี่ทันหยุด
กี่ลากี่ลา
ทันหยุดกลับบ้านก่อนเอาอยู่ในงานประสานเสียงบูมือกันนะ
ซัมซุงบอล
เอสสองเอาตาหรือเปล่า
สวัสดีจ้าโอ้ยมารายงานจัง
ดีใจนะมาที่นี่ผมฟังเดี๋ยวไปกันว่าอะไรพี่
กันหมด อะไรเนาะจุ่มอะไรกัน สวัสดีค่ะ ช่องป๋ามดลำเพลิน Official จ้ะ <laughs> ไปเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ
บรรยากาศครับผม
บ้านหลังนี้ลงมา บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ลงมาไต่ตารางปกติมาจุ่มกันก่อนนะครับพี่น้อง
บ่แม่นมื้อนี้บ่ได้เอาเสื้อกันหนาวลงจากรถมา มันมีตัวนี้กับใส่ตัวนี้ล่ะ แค่แต่ว่าพาอีเปียวใส่อันเสื้อหนังเอวร้อยขึ้น <laughs> บ่ได้มือหนาวก็บ่ได้เอามาเนาะ ปาทางมันคือตรงแท้
เผาวันไหนเนี่ย ย่าเผาวันไหนไม่เผาย่าอยู่เนี่ย
บรรยากาศ
ออกยังออกยังครับ
พระเอกวัดนะ
ขอให้หน้าเด็กแบบนี้ตลอด ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี ต้องบอท็อกนะ
เกิดกันแกงกันเกิดขึ้นครับ พรุ่งนี้เรามาเล่นแกงกันครับ เปลี่ยนเปลี่ยนบอกให้นะเปลี่ยนเออ ยอกยอกยอก
ย่าเน่า
เปล่า
เออ เขาวันไหนบอกด้วย
หอมคืนหอมคืน
หอมคืนไม่เห็น ขึ้นตาเลยอ่ะย่า
อะไรขึ้นตา
ขอบคุณมากครับ
เอาพี่ตามไปเอา
ย่าย่าหูหลุด หูหลุด
แก้วกาแฟ
ยังไม่ใช่หู
โ
โอเคครับบรรยากาศหลังเวทีนะครับ
ดูแลกันไป
มีโอกาสเพิ่งได้มาถ่ายคลิป คนติดตามเลยเพิ่งประมาณ เจ็ดพันเอง
อุ้ยเยอะนะ
เพราะว่าตอนอยู่เสด็จแบนไม่ได้ถ่าย
ไม่ต้องต้องบอกว่าภายในกี่วัน เพราะว่าตอนนั้นมันห้าพันเอง วันปีใหม่
เดี๋ยว
เมื่อวานวันเดียวสองพัน
หวังว่าวันวันเดียวสองพันนะผู้ติดตามอ่ะ
ปฏิบอกซ่องคอยเปิด ซ่องคอย เปิดช่องในหกเดือน
อืม
หกเดือนแรกคนติดตามเท่าไหร่รู้ไหมหกพัน
ไม่แต่เนี้ยคือภายในวันเดียวผู้ติดตามเพิ่มสองพัน
ตอนที่น้องอุ๋งอิงยังไม่เข้ามา
ความปังกำลังจะมามาเยือน
มาเยือนมาเยือน
ราศีความปัง
มาเยือนทุกช่องนะครับโดยเฉพาะช่องช้างเจ้าพันธุ์เที่ยว
อันนี้ปังชุดดาว
ฝากช่องด้วยนะคะ น้องเพชรพลอยสาวน้อยเสด็จแบนนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ติดตามน้องพลอยเสด็จแบน
ค่ะ
โอเคครับให้เรา เอฟ ซี ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ โอเคครับหลังเวที
เอาว่าไปเก็บของซอยแฟนแก
บอไปเรื่อยนั่นล่ะ
เลิกกันละที
เดือนนี้ได้เสา เดือนหน้าได้หลังคา
ที่ค่อยๆไปครับ
อ้อมไปเรื่อยเฮาบ่ได้ฟ้าวได้ฟังแต่ว่าฟ้าวบ่ก็ฟ้าวอยู่แต่ว่าเคยตามตาม
ตามงบตาม
ตามงบเฮา
แย่งแต่ทางเฮาไป
คอยเก็บคอยเมียน เก็บดีๆมาแล้วก็ จะเก็บจากเมียน
แต่เพื่อนที่มาใส่
ดีใจกับน้องมานะด้วยครับผม ขอบคุณมาก
ไอ้กูอยู่แค่นี้
โอเคครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ F
ฮะ
กำลังใจ
เฮ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณกำลังใจน้องมานา
น้องมานะแล้วก็แม่ฮักต่างแดน
แล้วก็แม่ฮักต่างแดนนะคะ
โอเคครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
เอาได้ถ่ายรูปกันป่า
ตามป๋ามดครับ อยู่ยาวลำเพลิน Official กดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ โชคดีทุกท่านครับ
ท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับเข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับเก้าวันเก้าคืนราคา
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
ฟอนหวานหวานค่ะพี่น้อง
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานิวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ cover ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกาแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เวสรัตน์ งวดที่แล้วเป็นว่าเซนสุเพชรงวดนี้พอสีมาเห็นอย่างให้พี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอนหวานๆ
พรหวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
ตอนรับปีใหม่ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเก้าบา
หนึ่งร้อยเก้า
ท
สิบบาท
หยอกหยอกราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อย ยี่สิบ
เก้าบาท
เก้า
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เพชรบ้านแพง
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ยี่สิบหกปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียวไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งนะเขายืนเมาแม่น้องค่ะฝากติดตามเด้อค่ะแล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลานเด้อ
วันที่สี่เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่ยี่สิบหกอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่สามเพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนมองไหมน้องรวมหมดเป็นสี่เพลงหมดเลยครับช่วงคอนเสิร์ต อ่าทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมาเหมาไปเลยครับ